ตอนแรกผมก็ขอซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งครับ แต่ผบ.ก็ไม่อนุมัติสักที พอของมาส่งเท่านั้นแหละทำมึนเป็นของตัวเองเฉย เก้าอี้ปิคนิค MOBI GARDEN มาพร้อม topper นุ่มนั่งสบายจนไม่อยากลุกไปไหน รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 160 กิโล นั่ง 2 คนได้สบายๆหายห่วงเลย ถึงจะอัด 3 ก็ยังไหวแต่ละคนตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เพราะว่าเขาใช้เป็นผ้าออกฟอร์ด 600D จุดเด่นของผ้าตัวนี้คือความแข็งแรงทนทาน มาพร้อมกับนวัตกรรม PA Coating ทำให้สีไม่ซีดจางเมื่อโดนแดด และยังทนต่อการซักทำความสะอาดอีกด้วย งานเย็บก็แน่นหนาดีมีคุณภาพ ที่พักแขนก็ไม่ธรรมดานะ ให้ไม้บีชมาด้วย แข็งแรงทนทานแน่นอน ส่วนตัวโครงเก้าอี้ทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ซื้อชาตินี้ใช้ยันชาติหน้ากันไปเลย topper รองนั่งก็ถอดซักได้เหมือนกันนะ แกะตีนตุ๊กแกออกสองข้าง ก็ถอด topper ออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่มี topper ก็นั่งได้เหมือนกันนะ นั่งสบายผ้าระบายอากาศดี ถ้า topper จะหนานุ่มขนาดนี้งานการไม่ต้องทำกันแล้ว และยังมีพลาสติกซับเสียงกันรอยขีดข่วนให้ด้วย ถึง 4 ตัวกันเลย และยังเก็บง่ายประหยัดพื้นที่ มีหูหิ้วแบบนี้มาให้ด้วยเคลื่อนย้ายสะดวก สีที่เห็นอยู่นี้คือสีเขียวมะกอกครับ สีนี้ถ่ายรูปสวยสุดๆเลย และนี่คือภาพที่ได้ครับ ถ้าอยากได้เก้าอี้ตัวนี้ให้รีบกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ของเขาเหลือไม่เยอะแล้ว จิ้มที่ตะกร้าเข้าไปเลือกสีกันก่อนได้เลยครับ